หลังจากที่เราได้ทราบถึงความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการทางพลศาสตร์ คาบการสั่นธรรมชาติ response acceleration spectrum นะครับ แล้วก็รวมไปจนถึงเรื่องของ design basis ต่างๆนะครับ ว่าการพิจารณาแผ่นดินไหว อาจจะต้องพิจารณาจาก maximum consider earthquake มาที่ design basis earthquake แล้วก็มีเรื่องของความเหนียวเข้ามาเกี่ยวข้อง ทีนี้เรามาดูกันต่อครับ เรื่องของการถ่ายแรงไปแผ่นดินไหวไปสู่ตัวอาคารนะครับ มันจะถ่ายกันยังไงนะครับ การออกแบบอาคารนะครับก็จะออกแบบแยกส่วนกันระหว่างส่วนที่รับแรงในแนวดิ่ง ที่เรียกว่า gravity system แล้วก็ส่วนที่รับแรงทางข้างที่เรียกว่า lateral system lateral system ก็จะรับแรง lateral load หรือว่าแรงทางข้าง ซึ่งหลักๆประกอบไปด้วยแรงลมแล้วก็แรงแผ่นดินไหวนะครับ โดยทั่วไปแล้วแรงลมมันก็จะ dominate ในในกลุ่มของอาคารที่เป็นอาคารเตี้ยๆนะครับที่มีช่องเปิดที่เยอะ แต่ในส่วนอาคารที่เป็นอาคาร สูงนะครับหรือว่าอาคารที่มี mass เยอะน้ำหนักมากแผ่นดินไหวก็จะมีผลกระทบมากตามไปด้วย อย่าลืมนะครับว่าแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นผลมาจากความเฉื่อยเรื่องของ mass แล้วก็ตัวอาคารเกิดการเคลื่อนที่มีความเร่งนะครับ ก็ส่งผลทำให้แรงที่กระทำกับพื้นอาคารมันเพิ่มมากยิ่งมันมากตามไปด้วยตามระดับของ mass และก็ความเร่งที่กระทำกับตัวอาคารนะครับ ทีนี้ ในส่วนของแรงลมมันกระจาย ผ่านผนังภายนอกอาคารที่เราเรียกว่า facade หรือว่า curtain wall หรือว่าผนังที่อาจจะเป็น brick wall หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผนังพวกนี้ก็จะมีการยึดติดกับแผ่นพื้นนะครับที่พื้นชั้นล่างกับพื้นชั้นบนเข้าด้วยกันนะครับ ตัว ผนังของตัวอาคารก็จะถ่ายแรงทางข้างจากแรงลมเนี่ยเข้าสู่แผ่นพื้นนะครับ แผ่นพื้นก็จะกระจายแรงแล้วก็วิ่งไปหาส่วนที่มันสามารถต้านทานแรงทางข้างได้ดีนะครับ แผ่นพื้นเนื่องมาจากว่ามันมีความสามารถในการกระจายแรงมี stiffness นะครับในการกระจายแรงที่เป็น axial load ได้เยอะนะครับ axial หมายถึงแรงในทิศทางตามความหนาของตัวแผ่นพื้นนะครับ มันก็จะวิ่งไปหาจุดที่มันเสียรูปทางข้างได้ยากที่เรียกว่า lateral stiffness สูงๆ ซึ่งอาจจะเป็น shear wall อาจจะเป็น bracing อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ อย่างในรูปก็จะเป็นรูป bracing แผ่นพื้นก็จะกระจาย lateral load มาที่ bracing ตัวนี้ก็จะรับ compression ตัวนี้ก็จะรับ tension ว่ากันไป แต่ต่างจากแผ่นดินไหว คือแผ่นดินไหวมันจะ induce ที่ mass ของตัวอาคาร เพราะว่า mass มันมีความเฉื่อยนะครับ ไปคูณกับความเร่งที่เกิดขึ้นกับ mass ตัวนี้ มันก็เกิด force ขึ้นนะครับ ดังนั้นจุดศูนย์กลางของแรงแผ่นดินไหวที่กระทำกับพื้นชั้นหนึ่งๆ คือกระทำกับ center of mass ของพื้นชั้นนั้นๆนะครับ ในแง่ของการ วางแนวของ lateral system นั้นนะครับ ต้องต้องเรียนเป็นอันดับแรกเลยว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันไม่ได้กระทำในทิศทางตามแกน x หรือทำตามในทิศทางตามแกน y เท่านั้นเราตั้ง แกนของตัวอาคารเป็นแกน x y ที่เราเรียกว่า orthogonal นะครับ แต่ในความเป็นจริงแผ่นดินไหวมันกระทำได้ทุกทิศทุกทาง ได้ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่แน่อาจจะกระทำแบบ สั่นขึ้นสั่นลงด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบต้านทานแรงแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็จะต้องครอบคลุมในทุกทิศทาง แต่หลักๆเราอาจจะตั้งเฉพาะ สอง ทิศทาง แล้วดูว่า สอง ทิศทาง แล้วดูผลรวมของแรงในทิศทางที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า จากการยกกำลังสองบวกกันแล้วถอด square root ที่เรียกว่า square root of sum square ก็เป็นไปได้ แต่ว่าในทิศทางหลักๆ ทางแกน x นะครับที่เรียกว่าทิศทางในทิศตะวันออกตะวันตก หรือว่าทางแกน y ในทิศทางเหนือใต้ มันก็จะต้องมีศักยภาพในความต้านทาน ในทิศทางหลักๆ ดังกล่าวไว้ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในตัวอาคารที่ว่านี้นะครับ ที่เรียนให้ทราบแล้วว่าแรงกระทำที่ center of mass มัน induce ที่ center of mass มีการเกิดแผ่นดินไหวในทิศทางตะวันออกตะวันตก ทิศทางตะวันตกออกตะวันตก มันก็จะกระจายไปสู่ส่วนที่ stiffness หรือว่าสามารถต้านทานแรงแผ่นดินไหวได้ดี ซึ่งก็คือส่วนที่ เป็น moment frame จากในรูปนะครับ ที่วางตัวในทิศทางตะวันออกตะวันตก แล้วก็ในทางกลับกันถ้าเกิดแรงกระทำในทิศทางเหนือใต้นะครับ เหนือใต้ แรงกระทำในทิศทางเหนือใต้จากการเกิดแผ่นดินไหวก็จะกระจายไปสู่ lateral system ที่วางตัวในแนวเหนือใต้ ซึ่งมีค่า stiffness หรือว่าความสามารถในการต้านทานการเสียรูปในทิศทางเหนือใต้ที่มาก ดังปรากฏในรูปในวงวงสีส้มๆนะครับ การออกแบบนะครับ เนื่องมาจากว่าแรงมันจะกระจายเข้าสู่ชั้นแต่ละชั้น เข้าสู่ floor แต่ละ floor lateral system ก็จะ มีความสูงจากชั้นล่างขึ้นไปจนชั้นบนนะครับ การพิจารณามันอาจจะพิจารณาเหมือนกับเรามองคานที่เป็น cantilever beam ตัวหนึ่งนะครับ cantilever beam ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจับมันหมุน เก้าสิบ องศา มันก็จะกลายเป็น cantilever column แล้วมีแรง horizontal force มากระทำ ในขณะที่ cantilever beam มี vertical force มากระทำนะครับ ระบบ lateral system ก็อย่างที่เรียนให้ทราบ มันอาจจะพิจารณาเหมือนกับเป็นโครงถักยื่น ถ้าเกิดมองภาพว่ามันคือ brace frame นะครับ หรืออาจจะเป็นโครงถักแบบที่เรียกว่า Vierendeel truss นะครับ ซึ่งมันก็คือ moment frame นั่นเอง แต่ต่างกันเพียงแต่แรงแผ่นดินไหวเนี่ย ต้องคิดถึงอย่างหนึ่งนะครับ มันไม่ได้กระทำในทิศทางลง หรือว่าซ้ายไปขวา ขวาไปซ้ายได้เพียงทิศทางเดียว มันกระทำแบบกลับทิศกัน เพราะพื้นดินมันกระชากสั่นซ้ายสั่นขวาสั่นซ้ายสั่นขวา เพราะฉะนั้น ผู้ออกแบบจำเป็นจะต้องพิจารณา reversible load ด้วยนะครับ ตัวอาคารสมมุติมีอาคารทั้งหมด สี่ ชั้นตามที่ปรากฏในรูปมีพื้นชั้น สอง ชั้น สาม ชั้น สี่ นะครับ แล้วถ้าเกิดมอง floor plan นะครับ เราในวางตัวในทิศทางตามที่ปรากฏตามนี้ แรงกระทำในที่ตำแหน่ง center of mass สมมุติว่าในทิศทางตะวันออกตะวันตกนะครับ east west ก็จะกระจายแรงในทิศทางดังกล่าวเนี่ยเข้าสู่ lateral system ที่กระทำที่วางตัวในทิศทาง east west เข้าไปด้วยนะครับ รูปแบบการวางตัวนะครับ การจัดวางของตัว brace frame อย่างในรูปก็จะเป็นตัว V คว่ำนะครับ มีแรงกระทำในทิศทางจากซ้ายไปขวา ก็จะปรากฏให้เห็นว่า member ที่อยู่ทางด้านซ้ายขอบซ้ายที่เป็นตัวสีเขียวๆ ก็จะรับแรงดึงนะครับ เกิดแรงต้านที่ฐานที่เรียกว่า base shear จากผลรวมซึ่งมีค่าเท่ากันนะครับ จากผลรวมของ horizontal force ที่กระทำกับพื้นแต่ละชั้นที่เรียกว่า story force นะครับ และก็จะเกิด overturning moment นะครับ ที่เป็น resisting นะครับ ในทิศทางสวนกลับกับ story force นะครับ โดยสีเขียวๆก็จะเป็น tension และสีออกเหลืองเข้มๆ ก็จะเป็น member ที่ under compression แต่อย่างที่เรียนให้ทราบครับ เราไม่ได้ออกแบบ member แค่ให้รับ tension compression เพราะว่าแรงกระทำมันไม่ได้กระทำในทิศทางเดียว มันต้องมองภาพกลับทิศด้วย ดังนั้น member จะต้องมี ability ในการรับแรงกลับทิศกลับไปกลับมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สาเหตุที่ทำในรูปแบบ V shape นะครับ V คว่ำก็เพราะว่ามันสะดวกครับที่จะติดตั้งประตูได้นะครับ ติดตั้งหน้าต่างได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของ lateral system ที่เป็นที่นิยมนะครับสำหรับส่วนโครงสร้างเหล็กในต่างประเทศนะครับ ทีนี้เนื่องมาจากว่าตัวอาคารเราก็ต้องตบตีกับสถาปนิกด้วยว่าเราจะวาง shear wall ได้ตำแหน่งตรงไหน สถาปนิกก็พยายามที่จะให้ตำแหน่งของระบบรับแรงทางข้างของเราซ่อนๆหลบๆนะครับ เพราะว่าเขาก็มุ่งหวังให้ตัวอาคารสามารถใช้งานได้ได้ได้อย่างมีทัศนียภาพที่ดีมีความสวยงาม แต่ในมุมของวิศวกรก็ต้องการความแข็งแรง มันก็ต้องเคาน์เตอร์กันไปเคาน์เตอร์กันมา สมมุติว่าการจัดวางเราสามารถไปตอบโต้กับ architect แล้วได้การจัดวางตัว bracing ออกมาเป็น สาม ตัวก็คือตัว หนึ่ง ตัว สอง แล้วก็ตัว สาม นะครับ เหมือนเดิมครับ จุดศูนย์กลางของแรงแผ่นดินไหวที่กระทำกับพื้นชั้นหนึ่งอยู่ที่ center of mass แต่คำถามคือจุดศูนย์กลางของความต้านทานแรงแผ่นดินไหวอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าสมมุติว่าแรงกระทำในทิศทางเหนือใต้เหนือใต้นะครับ แน่นอนครับ มันก็จะต้องกระทำ ผ่าน center of mass ส่วน center of rigidity เนื่องมาจากว่าตัวเหนือใต้มันจะมี สอง ตัวนี้นะครับที่วางตัวในแนวเหนือใต้ มันขนาดสมมุติว่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ระยะเท่ากันด้วยนะครับจากขอบอาคาร เพราะฉะนั้น center of rigidity ใน ความต้านทานแรงแผ่นดินไหวในทิศทางเหนือใต้ มันก็อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ทางแกน x นะครับอยู่ตรงกลาง ในขณะที่ถ้าเกิดแรงแผ่นดินไหวในทิศทางตะวันออกตะวันตก เนื่องมาจากว่า brace frame หรือว่า lateral system สอง ตัวแรกมันไม่มี ability ที่มากนักนะครับในการต้านทาน ดังนั้นตัวที่เยอะนะครับต้านทานได้ดีก็คือตัว bracing ที่อยู่ทางทิศใต้ของตัวอาคาร ดังนั้นจุดศูนย์กลางในความต้านทาน ทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องมาจากว่ามันมีตัวเดียวมันก็เลยอยู่ที่ด้านล่างของตัวมันเองตัวเดียวนะครับ ดังนั้นจุดศูนย์กลางทั้งหมดก็คือในแนวแกน x อยู่ตรงกลาง ในแนวแกน y อยู่ที่ด้านทิศใต้ของตัวอาคาร จุด center of rigidity ของระบบรับแรงทางข้างก็อยู่ตรงตำแหน่งที่ชี้อยู่ณตำแหน่งนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันมีแรงมากระทำในทิศทางตะวันออกตะวันตกนะครับ เอาเหนือใต้ก่อนนะครับ ก็เป็นเอ่อ earthquake นะครับในทิศทางตามแกน y เหนือใต้นะครับ มันผ่าน center of mass มันผ่าน center of rigidity และ brace frame สอง ตัวนี้ shear wall สอง ตัวนี้ มันมีค่า stiffness ที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นแรงต้านที่เกิดขึ้น มันก็จะผ่าน center of rigidity แล้วก็กระจาย resistance ตัวนี้นะครับในทิศทางตามแกน y ไปที่ตัว shear wall สอง ตัวที่วางตัวในทิศทางเหนือใต้ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีแรงแผ่นดินไหวกระทำในทิศทางตะวันออกตะวันตก แน่นอนว่าศูนย์กลางของแรงก็จะกระทำผ่าน center of mass แต่ศูนย์กลางของความต้านทาน center of rigidity อยู่ทางทิศใต้ เพราะฉะนั้นความต้านทานที่เกิดขึ้น มันก็จะอยู่ ในทิศทางของตัว bracing ที่อยู่ทางทิศใต้ ส่งผลให้เกิดอะไรครับ เกิด eccentricity ขึ้น eccentricity ที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ก็จะส่งผล ทำให้เกิด extra force อันเนื่องมาจาก eccentricity ขึ้น ถ้าเกิดว่าอาคารไม่สมมาตร อาคารมันก็จะบิดตัวนะครับ เป็นธรรมดา แต่ว่า ถ้าเกิดเรามี ระบบรับแรงทางข้างในทิศทางเหนือใต้ที่แข็งแรงเพียงพอที่จะสามารถ offset ผลจาก eccentricity ดังกล่าวนี้ได้ มันก็จะเกิดความต้านทานนะครับ ที่เป็นลักษณะของแรงคู่ควบ กระจายเข้าสู่ ตัว brace frame หรือ shear wall ที่วางตัวในทิศทางเหนือใต้ดังที่ปรากฏในรูป หรืออีกนัยหนึ่ง force ที่กระจายเข้าไปที่ตัว shear wall ตัวที่ หนึ่ง และตัวที่ สอง ก็จะมีค่าเท่ากับค่าของ earthquake load คูณกับระยะ eccentricity แล้วหารด้วยระยะห่างระหว่างตัว shear wall สอง ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นสมดุลของโมเมนต์นั่นเอง ทั้งนี้นะครับ วิศวกรจะต้องเข้าใจว่าการจัดวางในบางรูปแบบมันมีความ unstable อย่างรูปแบบด้านบน แต่ว่ารูปแบบนี้ก็เป็นรูปแบบที่มัน stable พออยู่ได้นะครับ การพิจารณาก็ประมาณนี้นะครับ จะบอกว่าไม่จำเป็นหรือเปล่าที่ที่ระบบต้านทานแผ่นดินไหวจะต้องมีความสมมาตรกับตัวอาคาร ขอเรียนว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ตราบใดก็ตามที่วิศวกรเอาประเด็นนี้คิดพิจารณาเข้าไปอยู่ใน equation เข้าไปอยู่ในแบบของของวิศวกรผู้ออกแบบไว้แล้วด้วย take into account ผลจากการเยื้องศูนย์ด้วยนะครับ แต่แน่นอนครับว่าถ้าอาคารมันมีตำแหน่งของ lateral system ที่มีความสมมาตร ตัวอาคารมีความสมมาตร เป็นตัวรูปกล่อง ผลที่เกิดขึ้นจาก eccentricity ซึ่งเป็น additional extra load นี้มันย่อมไม่เกิดขึ้นนะครับ ก็สำหรับโพสต์นี้ก็ว่าด้วยเรื่องของการกระจายของแรงแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ